เอาล่ะวันนี้จะเล่าถึงคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชานะครับที่พูดถึงเหตุผลของแต่ละคนนะที่มองว่าทำไมสงกรานต์ที่เมืองไทยถึงมีคนเยอะกว่าสงกรานต์ของทางฝั่งกัมพูชานะครับซึ่งก็ถือซะว่าเราดูเหตุผลของผู้คนจากทางฝั่งเพื่อนบ้านบ้างแล้วกันนะครับโดยความเห็นหลายๆส่วนนะผมก็จะแยกเป็นหัวข้อหลักๆที่เขาพูดถึงกันเลยอย่างส่วนหนึ่งนะครับก็บอกว่าที่เมืองของเขาเนี่ยก็จะเล่นกันในช่วงยามเย็นๆนั่นคือสิ่งที่บางคนพยายามจะอธิบายนะครับบางส่วนนะครับก็บอกว่าสาเหตุก็มาจากจำนวนของผู้คนที่น้อยกว่าด้วยนะถ้าไม่ใช่เมืองใหญ่นะครับถ้าเอาเมืองทั่วๆไปไปเทียบกันเลยเงี้ยมันก็เทียบกันไม่ได้นี่คืออีกมุมหนึ่งครับอย่างความเห็นนี้นะครับก็บอกว่าที่เมืองไทยเนี่ยเล่นกันตลอดทั้งวันเลยการสาดน้ำนั่นน่ะคือความแตกต่างแต่ถ้าเป็นที่กัมพูชาในช่วงเช้าช่วงบ่ายก็จะออกไปแนวตามประเพณีอะไรต่างๆในแบบของเขานะครับ My Country นะครับก็บอกว่าประเทศเขาเนี่ยในช่วงเวลาตั้งแต่ยามเย็นจนถึงยามค่ำคืนนะครับในช่วงของการเล่นของเขามันไม่ได้แตกต่างจากเมืองใหญ่ของไทยเลยนะอันนี้ก็พยายามบอกนะครับว่า ถ้าเป็นในช่วงที่มีการเล่นสาดน้ำกันจริงๆจังๆเนี่ยความคึกคักนะครับคนนี้ก็ยืนยันว่าไม่แพ้กันนะขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าเมืองใหญ่นะแทบไม่แตกต่างกันหรอกมันจะแตกต่างก็แค่การเล่นน้ำในช่วงเวลาที่เมืองไทยเนี่ยเล่นกันทั้งวันทั้งคืนเลยมันก็เลยทำให้ภาพรวมดูเหมือนกับว่ามีผู้คนมากมายร่วมเทศกาลสงกรานต์อยู่ตลอดเวลาแบบนั้นนั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตลอดเวลานั้นดูคึกคักได้อยู่ตลอดแต่ละประเทศผู้คนน่ะก็ไม่เหมือนกันมันเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอกนะอันนี้คือพยายามบอกนะผมจะไม่ค่อยเล่าคอมเมนต์ที่อาจจะฟังแล้วมันดูไปในทางหงุดหงิดเกินไปอันนั้นก็ขอตัดออกนิดนึงนะครับก็ขอเล่าคอมเมนต์ที่เขาแสดงความเห็นแบบมีเหตุผลบ้างนะมันก็จะได้โต้แย้งโต้เถียงกันได้นะครับแบบมีเหตุผลสักหน่อย โดยเรื่องนี้นะครับคนไทยเราเองก็เข้าไปตอบกลับนะก็บอกว่าแต่ถึงกระนั้นถ้าจะบอกว่าสงกรานต์ที่เมืองไทยคนเยอะกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกไปนะก็เพราะว่าที่เมืองไทยก็แตกต่างกันแบบอย่างที่คุณพูดมานั่นแหละมันก็เป็นเรื่องที่น่าจะยอมรับได้ไม่ใช่เหรอว่าเทศกาลสงกรานต์ในไทยนั้นมีคนเยอะกว่าจริงๆมีคนเข้ามาร่วมเทศกาลสงกรานต์เยอะกว่าใช่มันอาจจะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะผมเห็นด้วยกับคุณเลยถ้าจะบอกว่าผู้คนแต่ละประเทศก็ไม่ได้เหมือนกันแต่การจะบอกแล้วก็ยอมรับว่าทางฝั่งไทยสงกรานต์คึกคักกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะยอมรับไม่ได้หรอกนะ ขณะที่อีกคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาชี้แจงนะครับก็อธิบายสาเหตุนะว่าในช่วงวันแรกๆนะครับถ้าจะเทียบกับวันเดียวกันของไทยเนี่ยเรียกว่าสาดน้ำกันตุ้มตามเหมือนทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะเขาก็อธิบายนะครับว่าบ้านเขาเนี่ยก็ยังเป็นประเพณีแบบดั้งเดิมกันก็คือจะไม่ได้มีความปาร์ตี้รื่นเริงบันเทิงอะไรขนาดนั้นแต่ที่เมืองไทยนี่เรียกว่าเปิดเพลงกันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว เขาก็เปรียบเทียบนะครับว่าที่กัมพูชาน่ะผู้คนช่วงเช้าๆช่วงกลางวันเนี่ยก็จะออกไปเข้าวัดทำบุญนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นและมันเป็นประเพณีแบบดั้งเดิมจริงๆเป็นสงกรานต์ในแบบของดั้งเดิมจริงๆเป็นวัฒนธรรมที่ยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์แบบดั้งเดิมอยู่แต่ที่เมืองไทยจะเห็นได้ว่าผู้คนนั้นไม่เข้าวัดเข้าวากันแล้วที่นั่นเหมือนเป็นโลกสมัยใหม่แน่นอนว่าความทันสมัยเนี่ยมันก็ดีอยู่หรอกนะแต่จะเห็นได้ว่าความเป็นดั้งเดิมนั้นแทบจะไม่หลงเหลืออยู่ ขณะที่บางความเห็นครับให้ความเห็นนะบอกว่าจำนวนประชากรที่เยอะกว่าค่อนข้างจะมีส่วนมากๆหากคุณจะพูดถึงเมืองในระดับสเกลเท่าๆกันในแง่ของความแตกต่างมันคงจะมีความแตกต่างในแง่ของเวลาเท่านั้นและก็ความแตกต่างในเรื่องของประเพณีรวมไปถึงการสาดน้ำที่จะออกมาละเล่นกันหลังจากผ่านช่วงของประเพณีแบบดั้งเดิมไปแต่น่าเสียดายที่ในกัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่จะมีเมืองใหญ่มากมายกระจายอยู่ทุกหัวเมืองทุกภูมิภาคเป็นหลายสิบเมืองแบบที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเมืองไทยเนี่ยมีเมืองที่ใหญ่โตมากมายและมีประชากรที่เยอะนั่นจึงทำให้พวกคุณสามารถจัดงานสงกรานต์ได้อย่างใหญ่โตมากกว่าเท่านั้นความคึกคักก็มีมากกว่าถ้าคุณถามหาการยอมรับในแง่ของความคึกคักผมยอมรับเลยว่าทางฝั่งไทยนั้นทำได้อย่างคึกคักมากกว่าจริงๆแต่ถ้าจะพูดถึงว่ากัมพูชาเงียบเหงาเลยผมเห็นคอมเมนต์ในบางส่วนก็มักจะบอกอย่างนั้นแล้วเพียงโต้แย้งกลับไปว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นความคึกคักมักจะเกิดขึ้นเมื่อถึงช่วงเวลาเอาแค่วันเวลาที่มีการเล่นสาดน้ำกันนะก็แตกต่างกันแล้ว ซึ่งคนไทยเราเองนะครับเข้าไปถามความเห็นนะครับว่า แต่ที่เมืองไทยก็ไม่ใช่ว่าจะออกสาดน้ำกันตั้งแต่เช้าตรู่อะไรขนาดนั้นนะคือต่อให้ในเมืองไทยผู้คนไปเข้าวัดเข้าวาทำบุญแต่จะเห็นได้ว่าวัดวาของเมืองไทยเนี่ยก็ยังมีความคึกคักมากกว่านะเหมือนกับว่าในบางความเห็นมักจะบอกว่าชาวกัมพูชาไปวัดเข้าวัดเข้าวาทำบุญกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมแต่ที่เมืองไทยมันไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะวัดหลายแห่งนั้นมีผู้คนจำนวนมากเลยแทบทุกเมืองซะด้วยซ้ำถ้าคุณยังไม่เห็นเรื่องนี้กับตาคุณควรมาดูที่วัดที่มีการจัดสงกรานต์ในเมืองไทยด้วย คุณจะเห็นความคึกคักมันเกิดขึ้นตั้งแต่การเข้าวัดเข้าวาเลยคุณจะเห็นว่าผู้คนมากมายต่างหลั่งไหลเข้ามาในวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในประเพณีแบบดั้งเดิมผมก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นะถ้าจะบอกว่าไทยไม่ได้มีความดั้งเดิมคงไว้เลยมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นในทางกลับกันเมืองไทยนั้นมีทางเลือกทั้งความดั้งเดิมความบันเทิงในแบบสมัยใหม่อยู่ในเทศกาลสงกรานต์และทุกๆแขนงนั้นอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากจะไปเที่ยวในลักษณะไหนคุณอยากจะไปเข้าวัดเข้าวามีผู้คนอีกจำนวนมากเลยที่ชอบเหมือนกันกับคุณหรือคุณจะชอบการสาดน้ำขับรถละเล่นไปตามพื้นที่เมืองต่างๆและแน่นอนที่สำคัญก็คือถนนที่เมืองไทยดีกว่าด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลของความคึกคักที่มากกว่าด้วยนะ การมีถนนที่ดีกว่ามันทำให้ผู้คนแต่ละพื้นที่จากเมืองเล็กๆน้อยๆต่างๆสามารถเดินทางเชื่อมโยงเข้ามาสู่เมืองใหญ่นั่นจึงทำให้เรามีประชากรมากมายมีผู้คนมากมายเข้ามาร่วมเทศกาลสงกรานต์ได้ไงล่ะนี่แหละคือเหตุผลสำคัญเลยการเดินทางที่ดีกว่าจึงทำให้มันสะดวกที่จะรวบรวมผู้คนและก็เกิดเป็นความคึกคักในตัวเมืองในเทศกาลสงกรานต์ได้มากกว่าขณะที่คอมเมนต์ของเพื่อนบ้านอีกคนนะครับก็บอกว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเอามาเปรียบเทียบกันเลยและก็ไม่เข้าใจชาวเน็ตกัมพูชาด้วยเช่นกันว่าทำไมบางคนถึงพยายามโต้เถียงขนาดนั้นหากพูดในแง่ของความคึกคักยังไงเมืองไทยก็มีมากกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ก็เพราะว่า นักท่องเที่ยวจากทางฝั่งไทยมักจะมองว่าสงกรานต์ที่กัมพูชานั้นเงียบเหงามากกว่า แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเสียทีเดียวเลยต่างหาก ความคึกคักในกัมพูชานั้นก็มีอยู่เหมือนกันในเทศกาลสงกรานต์และมันแทบจะไม่ได้แพ้เมืองใหญ่ๆของประเทศไทยเลย แต่ถ้าว่าประเด็นมันเริ่มมาจากเรามักจะถูกมองว่าสงกรานต์ที่กัมพูชานั้นดูเงียบเหงานั่นไง นั่นแหละคือประเด็นที่มันเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ความเงียบเหงา เพียงแต่เราก็พยายามอธิบายไปว่าสงกรานต์ของเรานั้นมีวิธีรวมไปถึงวิธีปฏิบัติที่มันแตกต่างกันจากทางฝั่งเมืองไทยอย่างไรบ้าง ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาอีกคนเองนะครับ อันนี้เป็นในมุมของคนที่ไปเป็นแรงงานอยู่ที่เมืองไทยนะครับ ก็คือไปทำงานที่เมืองไทยนั่นแหละเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าสงกรานต์ถ้าว่ากันตามตรง ผมคิดว่าสงกรานต์ที่เมืองไทยสนุกกว่ามาก โอ้โห โอ้โห แหวกวงคนอื่นมาเลยเนี่ย เขาให้ความเห็นนะครับว่าในบางช่วงปีเนี่ยเขาแทบไม่อยากกลับไปที่กัมพูชานะครับ แล้วมองว่าสงกรานต์ที่เมืองไทยนั้นเป็นอะไรที่สนุกได้มากกว่า โดยคนนี้นะครับก็บอกว่าในโลกออนไลน์บางทีมันจะมีความเห็นที่มองแตกต่างกัน แต่คุณรู้ไหมว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังมีแรงงานกัมพูชาอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะที่ยังเลือกอยู่ที่เมืองไทย แล้วก็ไม่ได้เดินทางกลับบ้านไป บางช่วงปีพวกเขาไม่ได้กลับบ้าน แล้วก็เลือกที่จะอยู่ท่องเที่ยวในเมืองไทยในช่วงเวลาดังกล่าว ผมจะบอกให้นะว่ามีแรงงานกัมพูชาในไทยอีกมากมาย พวกเขาอาจจะไม่ได้เล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าไม่ค่อยได้เล่นก็ไม่รู้ พวกเขาก็แค่ไม่ได้มาแสดงความเห็นก็เท่านั้น หลายๆคนไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้เลย และในความเป็นจริงก็คือพวกเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ มันเป็นวันหยุดที่สบายสุดๆเลยทีเดียว ทีนี้คอมเมนต์ของทางฝั่งคนไทยเราเองนะครับก็เอาเข้าไปเอาภาพนะครับเอารูปภาพไปตอบกลับในคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับก็บอกว่าคนไทยนั้นเล่นสงกรานต์กันตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่เช้าในสถานที่สำคัญสำคัญที่เล่นสงกรานต์กันเนี่ยคนนี้แทบจะเต็มแล้วคนแทบจะแน่นแล้ว ซึ่งคนนี้นะครับก็บอกว่าในกัมพูชานั้นตรงกันข้ามกันเลย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าคอมเมนต์ของทางฝั่งชาวกัมพูชาเขาก็เข้าไปอธิบายอย่างที่สิ่งที่เขาบอกไปก่อนหน้านั้นนะครับ หลายๆคนก็เข้ามาอธิบายนะว่าในช่วงเช้าๆเนี่ยที่กัมพูชาก็พบปะครอบครัวกันอะไรประมาณนั้น ประเพณีสงกรานต์แบบ original กัน ก็คือดั้งเดิมไปวัดไปวาอะไรอย่างที่เขาพูดถึงคล้ายๆที่พูดถึงไปก่อนหน้านั้นเลยนะฮะ ซึ่งก็ไม่เล่าซ้ำแล้วกันนะว่าตอบกลับยังไงเนาะก็พูดคล้ายๆกัน คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า กัมพูชายังสนใจในเรื่องของวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมอยู่ไม่มีเปลี่ยนแปลง ซึ่งเมืองไทยนั้นแตกต่างไปเลย เมืองไทยต่อยอดจนเป็นสงกรานต์เวอร์ชันไหนแล้วก็ไม่รู้ แน่นอนแบบที่เมืองไทยทำละดีเลย มันดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดีกว่ากัมพูชาเยอะเลย แต่ก็นะได้โปรดเข้าใจในมุมมองที่แตกต่างกันด้วย จะบอกว่าเราเงียบเหงาเลยมันก็ไม่ใช่ ซึ่งคอมเมนต์ของคนบ้านเราเองนะครับก็เข้าไปบอกนะครับว่า การจะยอมรับว่าเงียบเหงามากกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกไปแต่อย่างใดนะ ในความเป็นจริงต่อให้ไทยไม่มีสงกรานต์ในช่วงเวลาปกติแหล่งท่องเที่ยวของไทยก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมายอยู่แล้ว นั่นเป็นพื้นฐานเดิมที่แตกต่างกันเลย และผมคิดว่ามันดูไม่ใช่เรื่องที่น่าจะเอามาถกเถียงกันอะไรนะมันไม่ได้ต้องหาสาเหตุอะไรกันขนาดนั้น เพราะอย่างไรก็ตามทางฝั่งไทยก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่มากกว่าอยู่แล้ว และก็มีเมืองอีกหลายเมืองเลยที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ และเหมือนว่าอีกหลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับสั้นๆนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกนะว่าคุณต้องเข้าใจด้วยนะว่าช่วงเวลาการเล่นสงกรานต์ถ้าหมายถึงการเล่นสาดน้ำแบบเมืองไทยถ้ากะจะมาเอาเช้าตรู่เลยมันก็ไม่ใช่ หลายๆคนช่วงเช้าตรู่ยังอยู่กับครอบครัวไปวัดไปวากันอยู่เลยนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นที่แตกต่างแต่คนไทยเราเองนะครับก็เข้าไปอธิบายว่า สิ่งที่คุณพูดมาน่ะที่เมืองไทยก็มีเหมือนกันนะเมืองไทยก็ทำแบบที่ในกัมพูชาทำเหมือนกันคุณจะบอกว่าเมืองไทยไม่เข้าวัดเข้าวาเลยมันก็ไม่ใช่นะเมืองไทยก็มีกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยที่เลือกที่จะร่วมประเพณีแบบดั้งเดิมซึ่งก็มีอยู่วัดแทบทุกเมืองในประเทศไทยเลยทีเดียวอีกทั้งถ้าจะเทียบกันในเรื่องของการเข้าวัดเข้าวาผมเชื่อว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเพราะฉะนั้นต้องหันมาดูเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแต่ที่แสดงให้เห็นได้ชัดก็คือเมืองไทยมีทางเลือกที่เยอะกว่าก็แค่นั้นคนที่อยากไปจอยอยากไปสนุกตามถนนเส้นต่างๆการสาดน้ำอะไรแบบนั้นเมืองไทยก็มีให้ตั้งแต่เช้า แล้วก็คนที่ชอบเข้าวัดเข้าวาก็มีตั้งแต่เช้าด้วยเช่นกันก็มีคนจำนวนไม่น้อยเรียกว่าเยอะซะด้วย นั่นแหละผมก็เลยมองว่านั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมการท่องเที่ยวของไทยถึงเติบโตได้มากกว่าเพราะทางเลือกที่หลากหลายด้วยนี่ไงจะเห็นได้ชัดเลยว่าการท่องเที่ยวของไทย มันส่งเสริมเศรษฐกิจมากขนาดไหนการท่องเที่ยวของไทยเป็นได้ทั้งตอนเช้าเป็นได้ทั้งตอนบ่ายเป็นได้ทั้งตอนเย็นตอนค่ำคืนคือการท่องเที่ยวไปได้ในทุกเวลานั่นคือสิ่งที่เมืองไทยมีณตอนนี้และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมสงกรานต์ของเรายังคึกคักอยู่ตลอดเวลาเพราะเราต่อยอดเราพัฒนามากขึ้นและเราก็มีทางเลือกที่มากขึ้นนั่นเองโดยคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าก็เพราะวัฒนธรรมนะครับไม่เหมือนกันไง คือวัฒนธรรมไม่เหมือนกันมันจะให้เหมือนกันแบบนั้นไม่ได้ซึ่งคนไทยเราเองนะครับก็เข้าไปบอกนะครับว่าอันที่จริงวัฒนธรรมแบบต้นแบบ original ถ้าคุณจะพูดถึงความเป็นต้นตำรับผมอยากจะบอกว่าเมืองไทยของเราก็มีอยู่เหมือนกันมีคนมากมายเลยที่ทำเหมือนในกัมพูชานั่นก็คือประเพณีวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมในแบบของสงกรานต์แบบดั้งเดิมมีผู้เฒ่าผู้แก่มากมายเลยอย่างทำแบบนั้นขณะเดียวกันความบันเทิงในการสาดน้ำที่เริ่มกันตั้งแต่เช้านั่นก็เป็นสิ่งที่เมืองไทยก็ต่อยอดทางความบันเทิงโดยธรรมชาติด้วยเช่นกันผมเริ่มจะเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมต่างชาติถึงแม้จะบอกว่าคนไทยค่อนข้างจะมีเซนส์ทางด้านการท่องเที่ยวเพราะโดยพื้นฐานคนไทยน่ะมีความสนุกสนานมีความต่อยอดสิ่งที่เป็นอยู่ให้มันไปได้กับภาคการท่องเที่ยวคุณสังเกตดูเลยนะตามชุมชนเล็กๆในประเทศไทยของผมมีผู้คนมากมายออกมามีส่วนร่วมออกมามีส่วนทำให้ชุมชนเล็กๆของพวกเขานั้นมีความคึกคักซึ่งมันก็แตกต่างจากบรรยากาศเพื่อนบ้านที่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกพื้นที่ขนาดนั้นที่จะมีความคึกคักกันอยู่ตลอดเวลาได้ผมเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมฝรั่งถึงบอกว่าเมืองไทยเพราะคนไทยคือผู้คนที่ทำให้การท่องเที่ยวเติบโตตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่พอมาสังเกตเกี่ยวกับเรื่องนี้เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านที่มีหลายๆอย่างคล้ายๆกันเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมพวกเขามีคล้ายกันหลายอย่างก็จริงแต่ก็ยังไม่สามารถไปถึงจุดที่ถูกพูดถึงในระดับโลกได้ ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาบอกว่า ความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวเป็นความโชคดีโดยพื้นฐานของไทยต่างหาก มีเที่ยวบินมากมายที่บินไปที่ประเทศไทยตั้งแต่อดีต นั่นจึงทำให้ผู้คนมีโอกาสไปแวะเวียนที่ประเทศไทยได้มากกว่า ลองให้เที่ยวบินต่างๆ มาที่ประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นสิ แล้วก็ตัดการบินไปที่เมืองไทยลง ผมคิดว่าการท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ได้บูมขนาดนี้ ซึ่งในคอมเมนต์นี้นะครับมีคนเข้ามาโต้แย้งให้นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหนนะ คนนี้ก็บอกนะครับว่า การที่เที่ยวบินนะครับจะมาที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง แล้วก็มีจำนวนเที่ยวบินที่เยอะเนี่ย คุณอย่าลืมนะว่าสายการบินเอง การบินเองเนี่ยก็เป็นโลกของธุรกิจนะ มันต้องมี demand supply มันต้องมีคนต้องการที่จะไป ดังนั้นมันจึงมีเที่ยวบิน ไม่ใช่ว่าจู่ๆสายการบินเองเลือกที่บินไปที่เมืองไทยแล้วคนก็แห่ตามสายการบินมันไม่ใช่นะ ก่อนอื่นเลย ประเทศปลายทางก็ต้องมีความน่าไป พอมีความน่าไปก็มีคนอยากไป พอมีคนอยากไปก็มีสายการบินมากมายที่มีเที่ยวบินไปเยอะแยะอยู่เต็มไปหมด ดูท่าเห็นทีน่าจะต้องทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องนี้ใหม่สักหน่อยนะ เขาไม่ได้มานะครับจากคนไทยเราก็บอกนะครับว่าเหมือนกับว่าเพื่อนบ้านเองก็อยากพยายามสื่อสารว่าสงกรานต์ของเขาไม่ได้มีความเงียบเหงา นั่นคือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นเกี่ยวกับหลายๆคอมเมนต์ มันก็เลยมีความคิดเห็นมากมายที่พยายามเข้ามาบอกถึงเหตุผลอยู่เต็มไปหมดเลย ผมจะสรุปให้ว่านี่คือวัฒนธรรมที่แตกต่างอย่างที่พวกเขาพูด แต่ส่วนสำคัญที่พวกเขาไม่พูดกันเลยก็คือกำลังซื้อของผู้คนที่สูงกว่า กำลังซื้อของผู้คนที่สูงกว่าไม่ได้รับการพูดถึงเลยทำไมต้องกำลังซื้อ เพราะ เมื่อผู้คนมีกำลังซื้อที่สูง ผู้คนก็ออกไปเที่ยวได้มากกว่าด้วย ไม่ว่าจะจัดงานอะไรก็สามารถรวบรวมผู้คนได้เยอะกว่า เพราะกำลังซื้อที่สูง นั่นเป็นส่วนสำคัญที่สงกรานต์ไทยคึกคัก เหตุผลมันไม่น่าจะเข้าใจยากนะ แม้แต่คนที่มีกำลังซื้อในแถบเพื่อนบ้าน หลายๆคนน่ะผมก็ยังเห็นว่าพวกเขาข้ามมาสงกรานต์ที่เมืองไทยเลย เหมือนกับว่าคอมเมนต์ในช่วงหลังๆนะครับ ก็มีหลายๆคนเขาก็ค่อนข้างงงนะว่า โอ้แค่นี้มันเป็นประเด็นถกเถียงหรือถึงขั้นจะต้องมาชี้แจงอะไรกันขนาดนี้ได้อย่างไรกันนะครับ ว่าทำไมไทยถึงคึกคักกว่าอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมดูๆนะในช่วงหลังๆเนี่ยมีหลายคอมเมนต์โอ้โหโผล่มาเป็นหลักพันเลยนะไม่ใช่หลักร้อยนะหลักพันแบบเล่ากันไม่จบเลยทีเดียวนะฮะโดยคอมเมนต์สุดท้ายนะครับพูดไว้อย่างน่าสนใจนะครับก็บอกนะครับว่าเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญทางด้านการท่องเที่ยวด้วยนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ได้มองเห็นในระดับบุคคล แต่คนนี้นะครับก็อธิบายเลยครับว่าความเชี่ยวชาญทางด้านการท่องเที่ยวก็หมายถึงสิ่งที่ในไทยนั้นส่งเสริมมากกว่า ที่มันเอื้อให้ผู้คนออกมาเดินทางออกมาท่องเที่ยวกันตามพื้นที่ต่างๆ ได้มากกว่า พูดง่ายๆก็คือภาคการท่องเที่ยวทำได้อย่างสำเร็จนั่นเอง ก็คือมีความสำเร็จทางด้านนี้ที่มากกว่า คือไม่ว่าจะเป็นหัวเมืองใหญ่หัวเมืองเล็กหัวเมืองรองอะไรต่างๆ ก็มีการส่งเสริมการจัดสงกรานต์เล็กๆน้อยๆภาครัฐภาคเอกชนช่วยกันสนับสนุนจนเกิดเป็นสงกรานต์อย่างที่เห็นอยู่ที่เมืองไทยมันก็เลยคึกคักอย่างที่เห็นนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผมนะนั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้เลย ไม่ต้องนั่งอ่านช้าๆอะไรแบบนั้นไม่เอานะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ สวัสดีครับ